สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าป๊อป 3D นะครับผม ดีไซน์เกมมิ่งนะฮะ วันนี้นะครับผมเราจะมาเล่นแบบ ชีวิตจริงเลยนะฮะ ก็อยู่ใน map ใหม่ครับของตัว Farming 22 นะครับผมวันนี้เราจะไป ซื้อรถนะครับผม โดยเราจะขับคันนี้ไปนะครับผม ไฮลักซ์ Revo Gr Sport นะครับคันนี้นะครับผมแต่งซิ่งนะฮะ เราจะไปซื้อรถเกี่ยวแล้วก็รถเทรลเลอร์นะครับผมแล้วก็รถดัมนะฮะ ในมาดูครับการแต่งนะครับโอ้โห เปิดท้ายนะครับผม แล้วก็ มีสติ๊กเกอร์ด้านหลังครับ วัยรุ่นทำกินนะครับผมกระบะซิ่ง ไว้วิ่งทำ มาหากินนะฮะ <laughs> อ่านไม่ค่อยคล่อง ตัวหนังสือไอ้คำฟ้องเสียงมันไม่ค่อยเข้ากันนะฮะ เปิดฝากระโปรงได้นะครับผมคันนี้นะโอ้โหเครื่อง 2J นะครับผมแรงๆเลยนะฮะ โอเค ติดขัดนะครับ ภายในก็เอาเบาะด้านหลังออกนะครับเตรียมที่จะลงเครื่องเสียงนะฮะ <laughs> แต่ยังไม่ลงนะครับผม มีสายรัดด้วยนะฮะเอาไว้ขนของนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะไปซื้อรถกันนะครับ ปิดฝากระโปรงก่อน มือไม่ถึง ไงวะ เอ้ยถึงแล้วโอ้โห สูงกันนะเนี่ยอ้าวฟังเสียงครับ เดินหอบแบบ โหดๆเลยนะฮะ พอเราออกจากห่างรถเนี่ยเสียงมันจะก้องๆไงไม่รู้นะ ดูแผนที่ก่อนนะครับผม เราจะไปรับรถที่ตรงนี้ครับตรงตะกร้านี้นะฮะ <laughs> เป็นร้านขายรถนะครับผมโอเคนะครับตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายก่อนนะครับ มาเลย กระบะซิ่งๆนะครับไทยแลนด์โอ้โห เลี้ยวนิดเดียวครับ ตวัดลงมาเลยนะไปดูภายในครับผม ไม่เกจวัดรอบครับต่างๆนะครับ นี่เป็นรถทางยุโรปนะครับผมพวงมาลัยซ้ายนะครับ โอ้โหขับผิดเลนด้วยคนไทยอ่ะ <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวดูแผนที่ก่อนนะฮะ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับผม อีไฟเลี้ยวกันหน่อยพี่น้อง ไปกันเลย คันนี้เป็นเครื่อง 1.8 นะครับผม ทำไมมันสับเกียร์ไม่ได้ครับ นี่ได้เท่าไหร่เนี่ย โอ้โหเอาแล้วครับโอ้โหถึง200ป่ะฮะแรงจริงเลยนะฮะ ลากยาวครับ104นะครับ แรงม้าตกแน่นอนครับตัวนี้ น่าจะเป็นออโต้ครับเกียร์แบบนี้นะฮะ อ้าวชิบหายแล้วเลยฮะ <laughs> โอ้โห ขับแรงมาหน่อย โอ้โหเดินไปดูรถเลยนะฮะ อยู่ฝั่งนี้นะครับผม ไหนโชว์รูมครับโชว์รูม วันนี้เสี่ยป๊อปนะครับผมรวยนะครับผมซื้อสัก3คันเลยนะครับ3คันรวดเลยนะฮะ เอ๊จอดไว้ตรงนี้ก่อน นี่เลยนะครับผม คันที่เราจะเอาไปนะครับ มีเทเลอร์ตัวนี้นะครับเทเลอร์ดำนะครับผมลายกวนอูนะครับผมแล้วก็เทพเจ้านาจาหรือเปล่ามีงูครับไม่แน่ใจนะฮะ แล้วก็รถเกี่ยวสมบูรณ์นะครับผม เราจะเอาไปทำภารกิจนะครับ ก็เอาไปทำงานเนี่ยนะครับผมก็คือ คนเราต้องทำงานนะฮะ <laughs> ต้องหางานทำเลยนะผม ตอนนี้นะฮะ ก็เงินที่ได้มาก็กู้ธนาคารนะครับผม ก็เอา ที่ไปจำนองครับที่เคียวบุรีนะ <laughs> โอเค จัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยนะครับผม ก็ มารับรถนะครับผม ไปเตรียมรับงานนะครับรับรถแล้วก็รับงานนะครับผมแล้วก็มาจ่ายหนี้นะ ซื้อหลายคันนะครับผม ตัวนี้เป็นสมบูรณ์พัฒนานะครับผม ตัวนี้เป็น2,000 เท่าไหร่วะเนี่ย 2020 นะครับผมโอเค ขึ้นรถไม่ค่อยตรงนะฮะเดินไปใกล้หัวนะ เดี๋ยวเราจะเอารถไปที่บ้านก่อนนะครับ ไปเก็บที่โกดังก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้มันขับตามเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะใช้คำสั่งให้รถวิ่งตามไปเลยนะครับผม follow me นะฮะ โอเคโดยการกด Ctrl F นะครับผมแล้วก็เว้นระยะห่างครับอยู่ที่25แล้วกันนะครับผมโอเคนะฮะ โอเคคันต่อไปครับ ก็จะเป็นพ่วงเทรลเลอร์ครับผม นี่เป็น Hino 500นะครับผม แต่งทรงยุ่นนะครับ แสงค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ นี่ก็ Ctrl F เหมือนกันนะครับผมก็25เหมือนกันครับโอเค มีมาด้วยนะ เราก็ตามทางรถนะครับ อ้าว มายังมาแล้วมาแล้ว เอ้าใครเดินทะลุนะผีเปล่าวะ <laughs> เลี้ยวขวาเลี้ยวขวานะฮะ ขับเบรกกระทันหันไม่ได้นะครับผมไอ้คันที่ขับตามมันชนเอาเลยนะฮะ ตามมาเลยตามมาเลยช้าๆน้อง อ้าว คันนั้นไม่มาฮะ นี่ไงว่าแล้วเชียว นี่ไงโอ้โหใส่เต็มๆเลยครับ รถพ่วงยังกระเด็นเลยครับผม มอนนี่รถเยอะจริงครับน่ารำคาญจังเลยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวต้องหาวิธีลบรถออกนะครับผมเพราะว่า มันเล่นไม่สะดวกนะครับ ทำให้ ติดขัดนะครับ โอเคลองกันใหม่ ไปกัน มาเปล่าวะ ไม่มาวะ ทำไมมึงไม่มาวะ มึงไม่ขับตามเขาวะไอ้บ้าเอ้ยไป รถติดเป็นแถวเลยนะ นี่ Ctrl F นะครับตามคันไหนครับ ไป นี่คันหน้ามาได้ไงวันนี้ ชนคันนั้นอีก รถเยอะจริงครับแบบนี้ครับผมโหน่ารำคาญจริงเลย เราต้องเลี้ยวแล้วนะฮะเดี๋ยวเราค่อยขับทีละคันแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมมาเอาทีละคันไปนะครับผม บ้านไปทางไหนวะเนี่ย อ่ะจอดเราตรงนี้ดีกว่าฮะ เราต้องเคลียร์ทีละคันนะครับ นี่ถนนหลักมัน รถมันเยอะฮะ <laughs> สักครู่สักครู่ เอา อยู่ในคันไหนวะเนี่ย อ้าวไปสิ รออะไรวะเนี่ยโอ้โห มันจะเลี้ยวเนี่ยคุณ อย่าตัดหน้าแม่งเลย <laughs> เรามาเส้นนี้ดีกว่าครับไม่ค่อยมีรถนะฮะ จอดรอก่อนนะครับ ลัดทุ่งไปเลย เนี่ยมีรถไปคันตรงนั้นอีกโอ้โหรถอะไรวิ่งเยอะแยะวะ สาหลบแล้วเนี่ย ใครยกรถออกทีนะฮะ มันก็ไม่แซงไว้ด้วยเนี่ย เรามันแอบตรงนี้ได้ไหม ไหนสะกิดสักหน่อยดิ โอเคตามกันไป ไหนวะ ขึ้นรถยัง ไหนวะ ไป มาตามมา ที่คันหลังไม่มาอีกแล้วนะ เดี๋ยวค่อยมาเอาทีหลังแล้วนะครับผมไปกันเลย นั่นไงว่าแล้วโอ้โหมึงจะ <laughs> ตีโค้งมาเลยนะครับผม ไอ้ห่าเอ้ย เดี๋ยวคันนี้ตามไปก่อน แหมมึงไม่รู้จักผ่อนเลยวิ่งขับตามเนี่ยโหแหกโค้งรถคว่ำเลยนะ รถเกี่ยวล่วงไปเลยนะครับผมเดี๋ยวตามไปจัดการทีหลังนะครับผม แหม ไม่ค่อยจะได้เรื่องเท่าไหร่นะครับผมให้จ้างคนขับตามเนี่ย <laughs> เป็นไงเป็นไง เอารถขึ้นก่อนนะครับแหมเสียเวลาจริงเลย ต้นไม้เยอะไปหน่อยนะครับผม บังต้นไม้เล็งไม่ค่อยได้นะ ตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่ใจเย็น <laughs> บอกตัวเองครับใจเย็นครับวัยรุ่นใจร้อนไม่ได้ ไหนไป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 วัยรุ่น มารยาทเขาดีครับเขาไม่แซงไปนะครับผม รอให้เราขยับรถไปเลย เดี๋ยวเอารถเทรลเลอร์ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ไหนแจ่มเลยทีเดียวนะฮะ ลายนี้มีหนึ่งเดียวนะครับช่องนี้เท่านั้นนะครับผม เทพเจ้ากวนอูเลยฮะ คันนี้ก็จะมี เก็บล้อได้นะครับผมแล้วก็ บังฝุ่นขยับนะครับด้านหลังให้ โอเคโอเค ลานจอดเทรลเลอร์อยู่ไหนวะ นี่โกดังโหโคตรแจ่มนะ ลานจอดเทรลเลอร์นะฮะ ที่จอด เยอะมากเลยนะครับผม ตรงไหนดีวะ ว่าเราจอดโกดังนี้ดีกว่าฮะ มาดูการถอยแบบเทรลเลอร์เลยนะครับผม ว่าจะทำชำนาญแค่ไหน กล้องหาอะไรอยู่ตรงนี้วะ เป็นไงทุกคนชำนาญไหมครับ <laughs> ดูลีลาการถอยนะครับ เป็นไงเป็นไงเป็นไง <laughs> นี่สุดยอดครับไปข้อซองนะครับผมไม่ธรรมดาครับ โอเค วางเทเลอร์ไว้นะครับ ไป เอาคันรถเกี่ยวไปก่อนนะครับ เอากระโดดลงรถได้ไง แม่บ้านยังรวยจริงเลยนะครับผม บ้านของน้าป๊อปเองนะฮะ <laughs> ลงรถนี่เพียบพับเลยนะฮะ รถเกี่ยวมาไว้ตรงนี้นะฮะ ก็ชิดๆเลยครับผม แต่มีตังก็ไปซื้ออีกหลายๆคันนะครับผม ชิดไปเดี๋ยวออกไม่ได้ ยกหัวลงก่อน โอเค เรียบร้อย เก็บเทรลเลอร์ก่อนนะฮะ คลิปวันนี้นะครับผมก็จะ ซื้อรถมาเก็บก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำภารกิจ รับงานกันนะครับ วันนี้ก็ซื้อรถก่อนนะครับผมยังกู้ธนาคารได้นะฮะ อ้าวบ้านกูอยู่ไหนวะเนี่ย หาบ้านตัวเองไม่ได้แล้ว ฝั่งนู้นนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ถือว่าจบภารกิจนะครับผมไปซื้อรถนะครับ โอเคนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับน้องๆที่เข้ามาใหม่นะฮะ แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องน้าป๊อป 3D ครับจะได้ทำคลิปใหม่ๆแล้วก็รถใหม่ๆมา ให้ชมกันนะครับผมรถทุกคันก็แต่งเองนะครับ แต่งเองทุกคันนะครับผมที่เอามาลงคลิปนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นแต่งขึ้นมาเองนะครับผมแล้วก็สร้างเองด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับผมลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ